สวัสดีครับ ผมปรีดาตันเต็มทรัพย์รองประธานจัดการแข่งขันรายการ B-Quik Thailand Super Series นะครับ สำหรับ ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม นะครับ องค์ประกอบของ Thailand Super Series ยังอยู่ครบเช่นเดิม แต่ที่เปลี่ยนแปลงหลักๆ ก็คือเรื่องของการบริหารจัดการของ Race Control นะครับ นั่นก็คือกรรมการคณะกรรมการการตัดสินรายการนั่นเอง เนื่องจากว่าปีนี้สถานะของรายการเป็น International นะฮะเราก็ต้องมีการปรับปรุงคณะชุดกรรมการตัดสิน เพื่อให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของ เอฟ ไอ เอ สิ่งที่จะเพิ่มเติมต่อมาก็คือวิทยุสื่อสารจาก Race Control โดยตรงถึงผู้จัดการทีม เพื่อที่จะให้ถ่ายทอดรายละเอียดของสิ่งที่ได้รับสื่อสารไปถึงตัวนักแข่ง นอกนั้นปฏิทินการแข่งขันของเราแน่นอนเริ่มต้นที่บุรีรัมย์นะฮะ ยี่สิบเก้า สามสิบ มีนานี้เราจะมีการทดสอบรถที่บุรีรัมย์ทุกคนที่สมัครลงทำการแข่งขันสามารถลงไปซ้อมได้ ตอนนี้มีรถแข่งที่จะไปแจงเจตจำนงลงไปทำการซ้อมเนี่ยกว่า แปดสิบ คันนะฮะมีรถสมัครเข้ามาทำการแข่งขันปีนี้ท่วมท้นมากนะครับจำนวนประมาณ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สนามหนึ่งเราเจอกันที่บุรีรัมย์เมษายนนะครับสนามสองสำหรับรุ่นที่ไม่ได้ไปต่างประเทศ เรายังคงเจอกันที่บุรีรัมย์โดยที่ ที เอส เอส จะไปเป็น Support Race ของรายการ Endurance ของรยสทในเดือนพฤษภาคม ยี่สิบเจ็ด มิถุนา สอง กรกฎาคมเจอกันที่บางแสนทุกรุ่นรวมกัน หลังจากนั้นสิงหาคมเราจะไปทำการแข่งขันในรุ่นที่เป็นซุปเปอร์คาร์ที่เซปังมาเลเซีย ต่อเนื่องด้วยกลางเดือนกันยาที่สิงคโปร์นะครับ และกลับมาปิด ศักราชของปี สองพันยี่สิบสาม เป็นสนามสุดท้ายในสัปดาห์ที่ สอง ของเดือนธันวาคม ปฏิทินดุเดือด รถแข่งพร้อมจำนวนรถแข่งแต่ละรุ่นหนาตา ดังนั้นแล้วเนี่ย ติดตามชม ที เอส เอส สองพันยี่สิบสาม สนุกแน่นอนครับ
สวัสดีครับ และที่จบลงไปเมื่อสักครู่ครับ คือความมันและก็ความยิ่งใหญ่ ที่รอคอยทุกท่านอยู่ในฤดูกาลนี้นะครับ
ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม เมษายนอยู่แล้วหลังสงกรานต์ปุ๊บเราก็จะเจอกันที่บุรีรัมย์เลย
สมาคมเองก็เป็น เอ่อตัดสิน
We are very proud to be associated with Thailand Super Series and with Racing Spirit. I mean, we were racing a long time and we've been giving it a lot of thought before we got into sponsoring the series. I mean, the whole teams in, in Racing Spirit and in Thailand Super Series, I mean, everybody's working so hard all the time to make it better than what it was, make it better all the time. And then people ask me from Thailand Super Series, what do we expect as a sponsor? And I will really say, we don't expect. I mean, we don't have an agenda. What we want to do is we want to support racing in Thailand. Of course, specific Thailand Super Series, but we think there's so much work to do for the Royal Automobile Association, for Thailand Super Series, for Racing Spirit, to find new talent and to grow racing. So what we want, we want more, better and bigger events. And we're all working to get that done.
เจ็ดปีที่แล้วเนี่ยก่อนที่เราจะแข่งรถเนี่ย แล้วย้อนกลับไปก่อนก่อนจะแข่งอีกประมาณสามปีสองสามปี นะครับช่วงนั้นเนี่ย
ปีนี้ครับ Toyota Gazoo Racing Motorsport นะครับเราก็กำลังจะเริ่มขึ้นสนามหนึ่งเนี่ยเราจะไปที่บางแสน ส่วนปีนี้มีอะไรใหม่ในรายการบ้างก็คือ Lady นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยจะเปลี่ยนมาใช้เป็น เอ ที นะครับนักแข่งก็ค่อนข้างใหม่นะครับแล้วก็ตัวรถเองนี่ develop ใหม่ทุกคันนะครับแล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นใหม่ก็คือ Toyota Revo One Make Race ปีนี้เปลี่ยนมาใช้รถสี่ประตูนะครับก็แต่ละที่ที่เราไปเนี่ยก็จะมีกิจกรรมที่support งานไม่ว่าจะเป็นงาน entertain โชว์ต่างๆในสนามนะครับแล้วก็มีเต็นท์นะครับสำหรับที่จะโชว์อุปกรณ์ต่างๆของรถแข่งและมีรถแข่งในทุกรุ่นที่ทางทีมแข่งขันอยู่ครับ
ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับทาง Thailand Super Series นะคะที่ ในปีนี้ได้เข้าไปเป็น Support Race กับทางสิงคโปร์กรังด์ปรีซ์นะคะก็ทำให้ในปีนี้ค่ะเรามีถึง สอง สนามนะคะที่เป็น International Race นะคะสำหรับบ้านเรานะคะสนามบางแสนนะคะก็มีความพิเศษนะคะที่เป็น City Race นะคะแล้วก็มีความสวยงามนะคะได้มาตรฐาน เอฟ ไอ เอ เกรดสามนะคะซึ่งทางเรานะคะ Tech Pro Barrier ก็มีความภูมิใจนะคะที่มีส่วนนะคะในการสนับสนุนนะคะแล้วก็ทั้งนี้ทางทีมทางนักแข่งนะคะก็จะเพิ่มความอุ่นใจนะคะมั่นใจ มากขึ้นค่ะ
มีความรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการพัฒนาวงการมอเตอร์สปอร์ตของเรานะครับให้เติบโตขึ้นในแต่ละปีนะครับในปีนี้นะครับเราก็อยากเป็นหนึ่งในผู้ร่วมพัฒนานะครับแล้วก็ยกระดับนะครับการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบนะครับให้ก้าวสู่ระดับสากลมากยิ่งขึ้นนะครับก่อนอื่นก็ขอขอบคุณแฟนมอเตอร์สปอร์ตนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้จัด ที เอส เอส เองนะครับที่ร่วมประชาสัมพันธ์นะครับส่วนในปีนี้นะครับเราก็จะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆนะครับที่จะมาเปิดตัวในตลาดนะครับโดยเฉพาะสินค้าในกลุ่ม High Performance นะครับอยากฝากไว้ตรงนี้ก็คืออยากให้ทางแฟนๆนะครับช่วยติดตามเรานะครับได้ หลายๆช่องทางครับขอบคุณครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับหรือทททนะครับก็สนับสนุนการแข่งขันมาโดยตลอดนะครับผมแล้วก็ได้เห็นการพัฒนาการอย่างต่อเนื่องของการแข่งขัน โดยในการจัดการแข่งขันเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานของการแข่งขันในระดับโลกเลยนะครับเป็นที่ยอมรับของนักแข่งแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในกีฬามอเตอร์สปอร์ตนะครับผมและในปีนี้นะฮะททนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของการส่งเสริม แล้วก็พัฒนาการแข่งขัน แล้วก็ส่งเสริมให้ประเทศไทยเนี่ยเป็น Sport Destination นะครับแล้วก็ยกระดับมาตรฐานเข้าสู่การแข่งขันระดับนานาชาติต่อไปครับ
จากปีที่แล้วเราก็มีการร่วมสนับสนุนกันมาก่อน ปีนี้ก็คาดหวังว่า อยากให้คนไทยนะครับเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นกว่านี้นะครับ อยากให้เยาวชนนะครับ หรือว่าผู้ที่สนใจเกี่ยวกับพวกมอเตอร์สปอร์ตนะครับ เข้ามามีส่วนร่วมเข้ามารับชมงานนะครับ อยากให้กีฬานี้เป็นกีฬาที่มีความ popular มากขึ้นนะครับ อยากให้ต่างชาติเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาแล้วก็รู้จักประเทศไทยมากขึ้นนะครับ ทางเราก็จะมีผลิตภัณฑ์พิเศษขึ้นมาสำหรับรายการนี้โดยเฉพาะนะครับ มีของที่ระลึกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นเสื้อหลาย ๆ แบบที่ทำขึ้นมาเฉพาะรายการนี้โดยเฉพาะนะครับ ก็อาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่อยากได้หรือว่าอยากจะมีเก็บเป็นของที่ระลึกก็ติดตามทางเพจนะครับ หรือว่าจะไปซื้อที่สนามก็ได้ครับ ถ้าอยากได้ก็ต้องเร่งรีบรีบหน่อยนะครับ
ในฐานะหนึ่งในผู้สนับสนุนนะครับเราก็มองว่าเป็นรายการแข่งรถรถยนต์ทางเรียบนะครับที่เป็นรายการใหญ่ระดับเอเชียนะครับซึ่งในปีนี้เราคาดหวังว่าจะมีนักแข่งจากต่างประเทศมาร่วมในการแข่งขันมากขึ้น หลังจากที่สถานการณ์โควิดได้คลี่คลายลงไปนะครับครับและสำหรับทาง Nexzter เองนะครับในปีนี้เองเนี่ยเราก็จะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผ้าเบรกนะครับซึ่งจะเป็นผ้าเบรกรถรุ่นใหม่ๆออกมาเพื่อรองรับตลาด แล้วก็ตอบสนองต่อความต้องการของผู้ขับขี่ครับรวมไปถึงรถวางเครื่อง แล้วก็รถที่ใช้แข่งขันในสนาม ก็สามารถติดตามผลิตภัณฑ์ของเราได้นะครับจากทางแฟนเพจ Facebook Nexzter นะครับ
เดินเคียงข้างกันมาอย่างเหนียวแน่นนะครับ แล้วก็จับมือกันต่อในฤดูกาลนี้
ก็สิ่งที่เรามีความยินดีมากนะครับที่ได้ร่วม ทำงานกับทางรายการนะครับ สิ่งที่อยากเห็นก็คืออยากให้มีการยกมาตรฐานให้ขึ้นเป็นระดับสากลให้มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อดึงดูดให้กับผู้ชมเข้ามาร่วมชมกันเยอะๆ แล้วก็มันจะเป็นการสนับสนุนให้เกิดการท่องเที่ยวต่างๆ ให้กับชุมชนและก็ประเทศนะครับ
เรารู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้ร่วมการทำงานกับรายการ ที เอส เอส นะครับเพราะว่าถือเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วก็รวมถึงในอาเซียนด้วยนะครับผมก็ดีใจนะครับที่มีส่วนสำคัญในการรณรงค์นะครับว่ารถแข่งดีเซลนะครับแรงไร้ควันเนี่ยก็สามารถแรงได้ครับดีใจที่เป็นส่วนส่วนหนึ่งเลยเพราะว่ามันจะทำให้เหมือนกับการยอมรับมากขึ้นนะครับสำหรับบุคคลสาธารณะทั่วไปนะครับผมตอนนี้เนี่ยบริษัทเรานะครับกำลังมุ่งเน้นเรื่องของ อี วี นะครับเป็นหลักก็ในอนาคตถ้าเกิดว่า ที เอส เอส นะครับมีโอกาสได้ทำการแข่งขันในรถของ อี วี รถยนต์ไฟฟ้านะครับทาง อี ซูซุ Shop ก็พร้อมที่จะ support นะครับเรื่องของความปลอดภัยในการแข่งขันนะครับผม
สำหรับรายการ Thailand Super Series นะครับก็เป็นรายการที่มีมาตรฐานสูงนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการจัดการแข่งขันนะครับเรื่องของ category รถที่มีความหลากหลายและที่สุดเลยในเรื่องของความปลอดภัยในระดับ เอฟ ไอ เอ Grade เรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทาง ที เอส เอส เนี่ยก็ ยืนหยัดเรียกว่าเป็น signature เลยก็ว่าได้นะครับอันอันเนี้ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่มีมาตรฐานนะครับเป็นระดับมาตรฐานโลกเพราะว่ากีฬามอเตอร์สปอร์ตเนี่ยยิ่งเร็วยิ่งแรงนะครับโอกาสเกิดอุบัติเหตุก็ยิ่งรุนแรงมากนะครับ
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณทาง ที เอส เอส มาก ๆ ด้วยนะครับ เพราะว่าทางสยามสปอร์ตเองก็เป็น partner กันมาหลายปีแล้วต่อเนื่อง ปีนี้ก็มีไปต่างประเทศเป็น global อะไรมากขึ้น เราก็พร้อมสนับสนุนให้กับทางรายการ ที เอส เอส ต่อเนื่องไปทุก ๆ ปีแหละครับ ถ้ามี สื่อประชาสัมพันธ์ใด ๆ ก็ฝากเรามาได้เลยยินดีนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
สี่ชั่วโมงและ สิบเอ็ด ชั่วโมงครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านบนเวทีด้วยนะครับ เป็นภาพที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อบอุ่นจริงๆนะครับ